อาร์เซนอลจ่าฝูงจะเจอกับทีมอันดับ 3 นิวคาสเซิลยูไนเต็ด สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆของนักเตะ .com ครับ วันนี้อยู่กับผมพีนักเตะครับ ในการที่จะมาพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับ ในคู่ที่น่าสนใจครับ คู่ระหว่างจ่าฝูงอาร์เซนอลจะเปิดสนามเอมิเรตส์สเตเดียมเจอกับทีมอันดับ 3 นั่นคือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับสำหรับคู่นี้นะครับอาร์เซนอลปะทะนิวคาสเซิลต้องบอกว่าเป็นทีมที่ฟอร์มร้อนแรงตั้งแต่ปีที่แล้วยาวมาถึงปีใหม่นะฮะสองทีมที่จะมาปะทะกันครับโดยสำหรับอาร์เซนอลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลในเกมนี้ เจ้าถิ่นครับอาร์เซนอลมีฟอร์มที่ค่อนข้างร้อนแรงนะฮะโดยชนะในลีกมาแล้วนะครับ5เกมติดต่อกันครับแล้วก็สภาพทีมค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ครับและต้องการ3แต้มเพื่อจะยึดครองจ่าฝูงต่อไปนานๆครับแล้วก็จะได้ทิ้งห่างระยะที่มีระหว่างรองจ่าฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่7แต้มต่อไปนะครับส่วนนิวคาสเซิลก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันนะครับโดยไม่แพ้ใครในลีกมา10เกมติดต่อกันแล้วนะครับแม้ว่าในเกมล่าสุดเนี่ยจะหลุดไปเสมอลีดส์ยูไนเต็ดนะครับที่0-0ก็ตามทีครับทีนี้มาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันหน่อยดีกว่าครับฝั่งของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับจ่าฝูงตอนนี้นะครับในเกมลีกนั้นล่าสุดก็ชนะไบรตันไปได้4-2ครับเป็นเกมเยือนครับแต่สำหรับในเกมนี้จะเฝ้าบ้านครับที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมเตะกันในเวลา 2:45 นะฮะเจอกันมาเยือนของนิวคาสเซิลครับต้องบอกว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่ฟอร์มในบ้านค่อนข้างดีนะครับโดยปีนี้พรีเมียร์ลีกแข่งในบ้านไป7นัดชนะ7นัดไม่เสมอไม่แพ้เรียกว่าเปอร์เซ็นต์การชนะรวด 100% ครับได้ไป22ประตูเสียไปเพียงแค่8ประตูเท่านั้นครับส่วนผลงานในลีกครับอย่างที่บอกไปว่าชนะมารวดๆนะครับใน5นัดหลังสุดนะครับและสำหรับในเกมเหย้าก็ชนะรวดมา7นัดครับแต่ถ้าจะย้อนไปมากกว่านั้นนะครับในฟอร์ม10นัดหลังสุดก็ชนะ9แล้วก็เสมอ1ครับโดยเกมที่แพ้เกมเดียวของอาร์เซนอลก็คือเกมที่แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด3-1ครับทีนี้ไปดูความพร้อมสภาพของทีมบ้างแล้วกันนะครับสำหรับในเกมนี้ครับทางทาคิฮิโร่โทมิยาสุครับกองหลังเนี่ยยังมีสภาพอาการที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับยังเจ็บๆอยู่นะฮะหลังจากที่เพิ่งหายการเจ็บที่แฮมสตริงครับแล้วก็เกมที่แล้วเนี่ยในเกมเจอไบรตันก็สามารถจะลงเล่นได้ในครึ่งหลังในฐานะของตัวสำรองครับทำให้ตอนนี้นักเตะที่บาดเจ็บอาร์เซนอลเนี่ยมี3คนด้วยกันครับ1คือกาเบรียลเชซุสครับที่ต้องพักตั้งแต่ฟุตบอลโลกครับ2คือริสเนลสันนะฮะที่ต้องพักอีกคนหนึ่งครับแล้วก็มีทางเอมิลสมิธโรครับที่กลับมาลงซ้อมได้แล้วนะฮะก็มีโปรแกรมเรียกความฟิตแต่ว่าน่าจะไม่มีชื่อนะฮะเป็นตัวจริงรวมไปถึงในซุ้มม้านั่งสำรองก็ต้องลุ้นนะฮะว่าจะมีชื่อหรือเปล่านะครับสำหรับ11ตัวจริงของอาร์เซนอลในชุดนี้ต้องบอกว่ามาในชุดที่น่าจะเป็นชุดเดิมที่บุกไปชนะไบรตันได้4-2ครับโดยประตูก็จะเป็นทางอารอนแรมสเดลครับกองหลังก็จะมีเบนไวท์วิลเลียมซาลิบากาเบรียลมากันเยสนะครับโอเลซานเดอร์ชินเซนโกจะได้ลงประจำการครับกองกลางชุดใหญ่ครับโทมัสปาเตคู่กับทางกรานิตชาก้าแล้วก็แนวรุกนะครับเป็นมาตินโอเดกาดยืนสนับสนุนตัวบุกครับมีกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับบูกาโยซาก้าแล้วก็คนที่จะมาลงแทนเชซุสซึ่งก็ต้องฟอร์มดีมากนะฮะที่ผ่านมาก็คือทางเอ็ดดี้เอ็นเคเทียครับส่วนทางฝั่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับเกมนี้กุนซือเอ็ดดี้ฮาวนะครับก็ น่าจะนำทีมนะฮะชุดใหญ่ลงเล่นครับในเกมล่าสุดเนี่ยก็ไปสะดุดเสมอลีดในบ้านนะฮะ0-0ครับต้องหยุดสถิติในการชนะ 6 เกมรวดครับสำหรับทีมของเอ็ดดี้ฮาวนะฮะฟอร์มหลังสุดนะครับใน 10 นัดเนี่ยต้องบอกว่าไม่แพ้ใครนะครับแล้วก็ตลอดฤดูกาลนี้ครับเพิ่งจะแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับความพร้อมของทีมนิวคาสเซิลนะฮะเกมนี้จะไม่มีทางอเล็กซานเดอร์อีซักกองหน้าจอห์นโจเชลวีกองกลางครับแล้วก็แมตต์ทาร์เก็ตนะครับแล้วก็พอดัมเมดกองหลังที่มีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนที่เหลือสภาพนะฮะพร้อมนะฮะโดยสำหรับตัวจริงในเกมนี้คาดว่าน่าจะมีการปรับเปลี่ยนบางตำแหน่งจากเกมที่เสมอลีดนัดที่แล้วนะครับโดยในประตูเป็นนิกโป๊ปครับกองหลังก็จะมีคีแรนทิปเปียฟาเบียนชาสเวนบอสแมนแล้วก็แดนเบิร์นเรียกว่าชุดใหญ่ครับกองกลางจะมีชอนลองสตาร์บูโนกิมาไรแล้วก็เชอลินตันครับส่วนกองหน้าครับต้องมีคนนี้มิเกลอามิรอนคัลลัมมิสันแล้วก็อแลงแซงแม็กซิแมนครับและไปท้ายที่ผลงานในการเจอกันของคู่นี้นะครับก็ในเกมล่าสุดเนี่ยเตะกันที่บ้านนิวคาสเซิลนะฮะนิวคาสเซิลชนะอาร์เซนอลไป2-0ครับแต่ถ้าเกิดเอาผลงานในทุกถ้วยนะว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกแล้วก็ FA คัพครับใน 5 นัดหลังสุดที่เตะที่เอมิเรตส์สเตเดียมบ้านอาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลชนะไป 4 ครั้งแล้วก็เสมอไป 1 ครั้งยังไม่แพ้นะครับและชัยชนะทุกครั้งหรือว่าเสมอนะครับนิวคาสเซิลไม่สามารถจะยิงประตูอาร์เซนอลได้เลยครับทำให้เกมนี้นะฮะผมพีนักเตะนะฮะก็เรียกว่ามีทัศนะในการฟันธงแล้วกันครับว่าเกมนี้อาร์เซนอลจะไม่แพ้ในบ้านครับอาจจะเสมอ 0-0 หรือว่าจะเฉือนชนะได้ประมาณ1-0ครับและอย่าลืมครับเชียร์บอลให้สนุกเชียร์กันที่ @UFCP วันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ